สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโบเล่ครับมี backswing ที่แฟลตหรือขึ้นสวิงแฟลต มีวิธีแก้ยังไงนะครับเวลาเราขึ้น driver เนี่ยบางคนเนี่ยเหล็กแฟลตไม่มากแต่พอเป็น driver เนี่ยเนื่องจากมี arc swing ที่กว้างทำให้ไม้แฟลตนะครับคำว่าไม้แฟลตคืออะไรนะครับลองดูด้านหน้าก่อนไม้แฟลตก็คือว่าเวลาเราขึ้นไปแล้วเนี่ยครับไม้มีการ หัวไม้มีการเด้งไปด้านหลังมือมีการเด้งออกอ่า ขึ้นปกติคืออย่างนี้ ขึ้นแฟลตคือมือมีการเด้งออกไม้มีการเด้งไปข้างหลังอย่างนี้ นี่คือการขึ้นแฟลตครับการขึ้นแฟลตจะส่งผลหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราสามารถตีค่อมลงมาอย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นการเด้งนะครับ early extension ก็ได้ นะครับทำให้เราตีหลังลูก top ลูกอย่างนี้เป็นต้น แล้ววิธีการ มีวิธีการแก้ยังไงนะครับอันดับแรกโครงสร้างก่อนนะครับเวลาเพื่อนๆ set up เนี่ย นะครับ การ turn ลำตัวเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญถ้าเพื่อนๆ set up แล้วนะครับ มีการ turn แค่มือ นะครับมือ ไม่ turn ทั้งชุด ไม้มีโอกาสเข้าในสูง นะครับเนื่องจากหัวไม้ก็มีโมเมนตัมนะครับอันนี้ก็เป็นระยะแกนของเขาใช่ไหมครับก้านเนี่ยก็จะทำให้ไม้เนี่ยไปข้างหลังได้ง่าย ดังนั้นนะครับให้เพื่อนๆฝึกแนวนี้ก่อนนะครับให้ grip เนี่ยติดลำตัวนะครับแล้วก็ใช้การหันลำตัวก่อนเห็นไหม พอหันลำตัวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มือเราเนี่ยจะไม่อยู่ข้างนอกเหมือนเมื่อกี้แล้ว ดูเมื่อกี้นะ มืออยู่นอกไม้อยู่ในอย่างนี้ใช่ไหมดูนะจำตำแหน่งมือไว้นะมือเลยคางผม อ่าทีนี้ถ้าเราขึ้นด้วยตัวล่ะ หันมาเห็นไหมครับมืออยู่ใต้คางผมให้รู้สึกอย่างนั้น เห็นไหมโอกาสที่ไม้เข้าในจะน้อยแล้วนะครับมืออยู่นอก หัวไม้ไปนู่นแล้ว มือนะครับอยู่ใต้คางหัวไม้เริ่มมาแล้ว อ่านี่หนึ่งจุดนะ นะครับให้จำไว้ว่าเวลา take away นะครับให้เคลื่อนลำตัวแล้วให้รู้สึกว่ามือเราอยู่ใต้คางของเรา นี่ในแนวคางนะในแนวคางระดับคางอย่างนี้นะไม่ใช่ใต้คางอย่างนี้นะคือใต้คางแนวระดับนะครับ ด้านข้าง นะอย่างนี้เห็นไหมถ้ามีเส้นขีดลงมาเหมือนเหมือนมีมีดอะผ่าลงมาอย่างเงี้ยครับเป็นซีกๆมือเราจะอยู่ใต้คางถ้าผ่าคางลงมาก็ต้องโดนมืออย่างนี้อยู่นอกคางอย่างนี้ในคาง อ่าให้อยู่ใต้คางเป็นหลักอย่างนี้ก่อนอ่าแล้วไม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ดี นะครับอ่านี่คือเบื้องต้นนะสำหรับคนที่ตี driver นะครับ อ่าก็ให้มาอยู่นี้ก่อนเคลื่อนที่ลำตัวครับ ถ้าไม่ถนัดก็ใช้ดิวนี้ก่อนเนี่ยให้ไม้มันติดตรงนี้ไว้ตลอด นะครับมือจะอยู่ในคางนี่ แล้วก็เลื่อนออกไปนี่ อย่างนี้ก่อนนะครับพอมาเข้าดิวแล้วก็เคลื่อนอย่างนี้ครับ อยู่อย่างนี้ก่อนนะเห็นไหมไม้จะเริ่มไม่แฟลตแล้ว แล้วก็ฝึกตีอย่างนี้ก่อน อ่า ขึ้น ฝึกตี อ่าถ้ามุมนี้ ขึ้นเห็นไหมปลายอยู่ใต้คางฝึกตี ให้อยู่แนวนี้ก่อน นะครับแล้วก็มาลองตีลูกกัน ไม้ อยู่ใต้คางนะ เซต ไม้อยู่ใต้คางนี้ป้าย นี่ครับให้อยู่ทรงนี้ก่อนอ่าแค่นี้เบื้องต้นไม้เราก็เริ่มถูก plane แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับ เวลาเรา เซตข้อมือนะครับหลังจากไม้จากมือเราอยู่ใต้คางแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการเซตยังไงเพื่อให้ไม้เนี่ยมันอยู่ในมุมที่ดีแล้วก็ไม่แฟดไปด้านหลังครับไปติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจพัฒนาศักยภาพทางสถาบันมีหลักสูตรมากมายหลายหลักสูตร ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการสร้างสวิงที่เป็นมาตรฐานสากลระดับโลก หลักสูตรการเล่นลูกสั้นครบวงจรในคอร์สเดียว หลักสูตรการตีหัวไม้ไม่ว่าจะเป็นไดรเวอร์ แฟร์เวย์ ไฮบริด และหลักสูตรการออกรอบอย่างเป็นระบบ กลยุทธ์ในการเล่นให้มีประสิทธิภาพ หรือหากต้องการพัฒนาอย่างต่อเนื่องผมแนะนำ Three Kingdom และหากต้องการพัฒนาเป็นระบบผมแนะนำ Four King ครับ